วันนี้มีข่าวดีจะมาบอกพี่ๆด้วยค่ะ มาเอาใจคนรักรถกันบ้างดีกว่า พี่ๆคนไหนที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่ต้องดูคลิปนี้ให้จบมาแต่งรถจากเดิมๆให้สวยๆกันดีกว่านะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สิบสี่ ชิ้นเลยค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ คิ้วล้อสีดำตัดสีฟ้า สี่ ชิ้นกาบข้างซ้ายขวาอีก สี่ ชิ้น ครอบกระจังหน้าหลัง สี่ ชิ้น และสเกิร์ตหน้า หนึ่ง ชิ้น สเกิร์ตหลังอีก หนึ่ง ชิ้นค่ะ ชุดแต่งรอบคันทั้งหมดนี้เป็นของรุ่น BYD ATTO สาม รถเดิมๆก่อนติดตั้งงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปดูนะคะ ระหว่างติดตั้งงานจะเป็นยังไง ก่อนติดตั้งชุดแต่งช่างก็จะใช้น้ำยาเช็ดทำความสะอาดทุกครั้ง และไว้วางใจได้เลย ช่างระดับมืออาชีพทุกคน ที่นี่เขารับประกันตัวชิ้นงานด้วยนะ สีหลุดสีลอกก็สามารถเคลมชิ้นใหม่ได้เลย หรือมีปัญหาเรื่องการติดตั้งยางหลุดน็อตหลุดสามารถเข้ามาแก้ไขได้เลย และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ในการสั่งซื้อ พี่ๆก็รับส่วนลดไปเลยแบบจุกๆค่ะ จากปกติราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ทุกๆการสั่งซื้อบอกว่ามาจากคลิปนี้ ลดราคาเหลือชุดละ หนึ่งหมื่น บาททั่ว พร้อมบริการติดตั้งงานให้ฟรี ลดหนักจัดเต็มขนาดนี้ ใครที่กำลังมองหาชุดแต่งอยู่ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลย ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยนะคะ ผ่านไปแป๊บเดียว ตอนนี้ช่างติดตั้งงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาในการติดตั้งงานก็โดยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เดี๋ยวมาชมชุดสเกิร์ตรอบคันกันอีกรอบนะคะ เป็นรถไฟฟ้าที่ยอดฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะคะเนี่ย อุ๊ย ลืมบอกไปเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนี้รับแค่จำนวนจำกัดนะคะ ชุดแต่งรอบคันสวยๆแบบนี้ ไม่รู้จะถูกใจพี่ๆคนไหนบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดถูกใจให้รีบๆติดต่อกลับมานะคะ พี่ๆทีมช่างที่นี่เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ดูแลใส่ใจทุกรายละเอียดตลอดการติดตั้งเลยนะคะ โดยรวมเป็นไงบ้างคะ สวยใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้หนูด้วย วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย